ไอ้ดินหุน มันเร็วดี พร้อมชี้ไปที่เถาวัลย์ที่ยังลอยโยนเส้นตรงเตงไปมาจากต้นไม้แดงมาทางระเบียงกระท่อมและลอยลิ้วกลับไปฟาดกับลำต้นไม้แดงดังตับแล้วเด้งออกมา ฟาดเข้าไปใหม่ดังตับตับตับ ทอผู้เฒ่าร้องเรียกไอ้ดินหุนลุกขึ้นมาแล้วถามเจ็บไหมนั่น ไงวันนี้ไม่แม่น <laughs> บุญทิ้งรีบวิ่งไปจับตัวไอ้ดินหุนให้ลุกขึ้นไอ้ดินหุน ดินหุนไม่เป็นอะไรจ้ะทอผู้เฒ่าดินหุนคิดว่าจะแม่นเหมือนทุกครั้งแต่คราวนี้มีของพรุงพรังหนักไปหน่อยจ้ะ บุญทิ้ง ไม่หน่อยกระมังนี่กระเป๋าพี่นี่นาไอ้ดินหุนใช่จ้ะพ่อกับแม่บอกว่า พี่ค้างที่กระท่อมไม่ได้กลับบ้านทอผู้เฒ่าคงจะมีธุระหรือจะเป็นอย่างไร พี่บุญทิ้งจึงต้องค้างแม่น้ำหวานจึงจัดกระเป๋าใส่เสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ ให้ดินหุนแวะเอามาให้ก่อนไปโรงเรียน บุญทิ้งขอบใจนะไอ้ดินหุนฝากขอบคุณแม่น้ำหวานด้วย ไอ้ดินหุน อ้อพ่อทองคำกับแม่น้ำหวานบอกว่าให้พี่บุญทิ้งอยู่ช่วยทอผู้เฒ่าทำธุระ ให้เสร็จไม่ต้องห่วงทางบ้าน พี่บุญทิ้ง ทำธุระที่ไหนล่ะทอผู้เฒ่าท่านป่วยไม่สบายนะ ไอ้ดินหุนร้องหาทอผู้เฒ่าป่วยแล้วทำท่าจะวิ่งหันกลับไปทางบ้าน บุญทิ้งดึงรั้งตัวไว้ เพราะรู้ว่าไอ้ดินหุนจะวิ่งกลับไป บอกพ่อทองคำกับแม่น้ำหวาน จึงรั้งไว้ แล้วพูดว่า พี่ดูแลทอผู้เฒ่าแล้ว ไอ้ดินหุนเอ็งรีบไปโรงเรียนเดี๋ยวจะสาย ไม่ต้องห่วง พี่จะดูแลทอผู้เฒ่าเป็นอย่างดี ให้ไม่เสียชื่อว่าเป็นลูกของลุงทองคำกับป้าน้ำหวานของชาวหมู่บ้านในหุบเขาของพวกเรานี้หรอก ทอผู้เฒ่าใช่ไอ้ดินหุน เอ็งไม่ต้องห่วงทอผู้เฒ่าหรอก ขอบใจนะไอ้ดินหุนเอ้ย บุญทิ้งเขาดูแลทอผู้เฒ่าเป็นอย่างดี ถ้าเลิกเรียนกลับบ้านแล้วฝากบอกพ่อทองคำกับแม่น้ำหวานด้วยนะว่าขอบใจ ที่ดูแลทอผู้เฒ่าทุกอย่างจริงๆไอ้ดินหุนไปตั้งใจเรียนเถิดเรียนเก่งๆนะ ไอ้ดินหุนกราบทอผู้เฒ่าแล้วรีบไปโรงเรียนพอเดินห่างจากกระท่อมมาหน่อย ก็ได้ยินเสียงทอผู้เฒ่าไอโครกโครกโครกครั้นหันไปมองทอผู้เฒ่ากับพี่บุญทิ้งก็ยกมือโบกให้ ไอ้ดินหุนก็ต้องเดินต่อไป คลำข้อศอกที่มีหนังถลอกนิดหน่อยไม่มีเลือด ปัดฝุ่นดินที่ติดอยู่ และดึงแผ่นหนังที่ถลอกปัดทิ้งไป ไม่เป็นไรสบายดีมีหนังให้ดึงแบบนี้เกือบทุกวันอยู่แล้ว พร้อมเร่งฝีเท้าให้ถึงโรงเรียนโดยไว บุญทิ้งจัดยาและกระบอกน้ำอุ่นให้ทอผู้เฒ่าเข้านอนพักผ่อนในกระท่อมเรียบร้อยแล้ว ก็มาจัดสมุนไพรตากแดดต่อจากเมื่อวานนี้ก็ได้ยินเสียงเรียก ทอผู้เฒ่าทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าอยู่ไหม อยู่จ้าใครน่ะ ไอ้ชงโค โอ้ยดีใจจังกะไว้แล้วว่าจะต้องได้เจอพี่บุญทิ้งแล้วก็ร้องโอ้ยฮือพี่บุญทิ้งพี่ช่วยชงโคด้วย พี่บุญทิ้ง นั่นเองเป็นอะไรมาไอ้ชงโค ไอ้ชงโค แมงป่องต่อยมาจ้ะ พี่บุญทิ้งอีกแล้วหรือไอ้ชงโค บอกแล้วว่าเวลาจักสานไม้ไผ่ ให้เคาะเคาะเสียก่อนเพราะแมงป่องมันชอบเกาะแอบอยู่ตามไม้ไผ่ ไอ้ชงโค พี่บุญทิ้งช่วยชงโคด้วยทำเหมือนคราวที่แล้วน่ะ ที่พี่ใช้มือกำพิษแมงป่องออกให้ไม่ต้องรบกวนทอผู้เฒ่าเลยโอ้ย พี่บุญทิ้ง เห็นไอ้ชงโคใช้อีกมือกำข้อมือข้างที่โดนแมงป่องต่อยแล้วถามว่า ต่อยตรงไหนล่ะ ไอ้ชงโค ที่ปลายนิ้วก้อย พร้อมยกนิ้วเดให้ดูนี่จ้ะ พี่บุญทิ้ง โดนต่อยตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ไอ้ชงโคตั้งแต่เมื่อวานเย็นจ้ะ พี่บุญทิ้งชงโคคิดว่ามันจะไม่แพ้ฮือฮือฮือปวดถึงจักแร้เลย พี่บุญทิ้งอ๋อ เมื่อครั้งที่แล้วชงโคบอกว่า ครั้งหน้าถ้าโดนแมงป่องต่อยอีกจะไม่ให้พี่ทำให้ไง ไอ้ชงโค ก็ครั้งนั้นโดนต่อยปุ๊บก็วิ่งมาหาทอผู้เฒ่าเลยเจอพี่บุญทิ้งพี่ก็แค่ใช้มือกำรูดออกทำแค่นั้นก็หายชงโคก็คิดว่าทำไมง่ายจังคงอาจจะฟลุก หรือว่าชงโคคงจะไม่แพ้พิษแมงป่องก็ได้ จึงหายไวจัง ครั้งเมื่อวานนี้ก็ตั้งใจว่าจะทน พอดีมืดค่ำแล้วด้วย โอ้ย ปวดทั้งคืนเลย เช้ามาก็ยังไม่ทุเลาเลย พี่บุญทิ้งช่วยชงโคด้วยเถิด ไหว้ละจ้ะ พี่บุญทิ้ง มองไอ้ชงโค เห็นสายตาแห่งความเจ็บปวด ความเมตตาในจิตใจของบุญทิ้งก็บังเกิด ไอ้ชงโค มองตาพี่บุญทิ้ง แล้วกล่าว ขอ พี่ช่วยกำพิษแมงป่องออกไปให้ทีเถิด พี่บุญทิ้ง แต่พี่ก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ เพราะครั้งนั้นมันก็อาจจะฟลุกอย่างที่ไอ้ชงโคคิดและพูดก็ได้ บุญทิ้งนึกถึงคำของทอผู้เฒ่าที่คอยสั่งสอนว่า พลังอำนาจพิเศษเป็นสิ่งที่เหนือความอยากทั้งปวง ต้องตัดความอยากทั้งปวง อยากได้อยากดี อยากโอ้อวดสารพัด ให้ออกไปจากจิตใจ พลังเป็นอำนาจที่เหนือความตั้งใจและความไม่ตั้งใจ เป็นพลังอำนาจแห่งความเมตตา กรุณาและปราณี ที่ออกมาจากจิตใจล้วนๆ ไอ้ชงโค แต่ครั้งนั้นมันก็หายในทันใดจริงๆ มาครั้งนี้ปวดตั้งแต่วานเย็น พี่บุญทิ้งไม่ได้ทำให้ ปวดข้ามคืนมาถึงตอนนี้ก็ยังปวด ไม่ผ่อนคลายเลย ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้แล้วว่าพี่ต้องมีพลังจริงๆ พี่บุญทิ้ง ไม่รู้จะมีพลังหรือเปล่านะ แต่ก็ยกฝ่ามือหันขึ้น แล้วก็เคลื่อนมือมาช้าๆ มากำเบาๆ ที่นิ้วก้อยของไอ้ชงโค ที่ยื่นเดมารอให้กำเหมือนคราวที่แล้ว ไอ้ชงโค มองตาพี่บุญทิ้งด้วยอาการปวด และปวดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ปวดดึงตั้งแต่จักแร้ปวดมาก ปวดลากลงมาเรื่อยๆ ปวดที่นิ้วก้อย ตรงที่โดนต่อย ตอนนี้ปวดมากๆ มากที่สุด ที่สุด ที่สุดเลย พี่บุญทิ้งกำนิ้วก้อยของไอ้ชงโคเบาๆ กำหลวมๆ แบบทรงพลัง แล้วค่อยๆลากมือออกจากนิ้วก้อยของไอ้ชงโค แล้วกำมือแน่นเข้า ให้ทุกอย่างกลายเป็นดี แล้วพูดว่า ถ้าแมงป่องไม่ตายก็หายไว ถ้าเขาตายก็ได้ทรมานกันหน่อย ไอ้ชงโคเบิกตาโพลงด้วยปิติ เมื่อพี่บุญทิ้ง กำมือเบาๆดึงรูดออกจากปลายนิ้วก้อยแล้ว ก้มกราบขอบคุณพี่บุญทิ้งชงโคหายแล้วหายแล้วจริงๆ หายเป็นปลิดทิ้งเลย กราบใหญ่เลย พี่บุญทิ้งรีบดึงตัวไอ้ชงโคลุกขึ้น เอ็งเอาไว้กราบทอผู้เฒ่าโน่น ที่พี่ทำได้ก็เพราะทอผู้เฒ่าสั่งสอนว่าแต่ไอ้ชงโค เอ็งตีแมงป่องตาย ไอ้ชงโคใช่ไอ้ตัวเมื่อวานนี้ตาย ไอ้ตัวที่แล้วมันหนีทัน พี่บุญทิ้ง นั่นไง ถึงได้ต้องทรมานกันหน่อยใช้กรรมกันไง ต่อแต่นี้ถ้าโดนต่อยไม่ต้องตีเขาตายหรอก เขาก็รักชีวิต เขาแค่ป้องกันตัว ไอ้ชงโคจ้ะ ชงโคจะไม่ฆ่าเขาแล้ว เพราะชงโคคิดได้ว่าชงโคไม่ตายยังทรมานขนาดนี้ แต่เขาตายเลยชงโคเชื่อพี่บุญทิ้งสนิทใจแล้ว ว่าพี่บุญทิ้งมีพลังวิเศษจริงๆ พี่บุญทิ้งกล่าวว่า ความดีความรักความห่วงใย ความกลัว กลัวว่าเขาจะเจ็บกลัวว่าเขาจะตายความกลัวความกังวล ความว้าวุ่นในจิตใจ ให้ระลึกนึกถึงคุณพระคุณเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ให้ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาทอผู้เฒ่าสอนเสมอว่า บุญทิ้ง คนจะเป็นหมอนะ ต้องเห็นผู้ป่วยทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด จะเป็นคนสัตว์จะมีชีวิตหรือจะเป็นวิญญาณ มีค่าเท่ากับคนที่เรารักที่สุดเสมอ ก็จะเกิดบุญที่เป็นกลาง บุญอันบริสุทธิ์ คือทางสายกลาง ที่เป็นดุจดั่งอำนาจวิเศษ ที่ไม่ว่าใครได้ต้องแล้วจะสงบเย็น วางลงซึ่งทุกข์ทั้งปวง ทอผู้เฒ่าบอกอีกว่าใครทำได้ก็สามารถสร้างพลังอำนาจเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ให้กับผู้อื่นได้ ไอ้ชงโค เหมือนกับที่พี่บุญทิ้งใช้พลังปลดปล่อยความทุกข์ให้ชงโคเมื่อกี้นี้ พี่บุญทิ้งเก่งจริงๆที่ทำได้ และทำได้มาตั้งนานแล้วด้วยชงโคไม่เชื่อเอง พี่บุญทิ้ง ทอผู้เฒ่าบอกว่า ทุกคนก็ทำได้ทอผู้เฒ่าบอก อีกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ให้เป็นคนดีมีกตัญญูแค่รักและห่วงใยผู้อื่นมากเท่าคนที่เรารักที่สุด อำนาจวิเศษจากคุณงามความดีที่สั่งสมทำมา อัญเชิญพระผู้เป็นเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ได้โปรดมาประสิทธิ์ประสาทวิชา ช่วยให้ผู้มีทุกข์นั้นได้พ้นทุกข์ด้วยบุญที่มีต่อกันด้วยเถิด ถ้าไม่มีบุญต่อกันก็จะหากันไม่พบ ไอ้ชงโคใช่ใช่ ครั้งก่อนก็เจอพี่บุญทิ้งครั้งนี้ก็ได้เจอพี่บุญทิ้งได้ทำให้อีก เป็นบุญของชงโคจริง และพี่บุญทิ้งก่อนหน้านี้เคยทำให้ใครมาก่อนบ้าง ก็เคยหลายครั้งอยู่นะนึกนึกดูแล้วก็เยอะแหละ ไอ้ชงโค ขอให้พี่บุญทิ้งเล่าให้ชงโคฟังหน่อยว่าพี่ทำอย่างไรแล้วเขาเป็นใครที่มีบุญต่อกันกับพี่บุญทิ้ง พี่บุญทิ้ง เล่าให้ฟังก็ได้ เขาผู้นี้เป็นผู้ที่ทำให้พี่ได้ใช้พลังอำนาจแห่งคุณงามความดีความรักความห่วงใย ความกลัว ความกังวล ความว้าวุ่น กลัวว่าเขาจะตาย ไอ้ชงโค อยากรู้จังใครนะเขาเป็นอะไรพี่บุญทิ้ง พี่บุญทิ้ง ก็พ่อพี่เองนะสิ ไอ้ชงโคร้องหา ลุงทองคำเองหรือเป็นอะไร แล้วพี่บุญทิ้งทำพลังอย่างไร พี่บุญทิ้ง ก็ทำให้ตั้งหลายอย่าง แมงป่องต่อยตะขาบกัด อะไรอีกเยอะแยะ ไอ้ชงโค ไอ้ที่ต่อยต่อยกัดกัดนี่ชงโครู้แล้วชงโคอยากฟังแบบที่พี่บุญทิ้งใช้พลังมากๆพี่บุญทิ้งอ๋องั้นเอาเรื่องนี้เรื่องที่พ่อทองคำกินเหล้า เมามากๆคือ มีอยู่วันหนึ่ง พ่อทองคำไปกินเหล้า ที่บ้านตาแมว กินกันกับตาหนูและเพื่อนคนอื่นๆอีกหลายคน กินกันเมามากมาย ตาแมวพากลับมาส่งถึงบ้าน พ่อทองคำพูดบอกว่า กินไปเพียวเพียว แค่ครึ่งขวดแม่โขงเอง ไม่น่าเมาหนักเลยอ่อย อ่อยพี่เห็นพ่อทองคำทรมานมาก ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ก็เอามะนาวบีบใส่ปากให้ ก็ไม่ดีขึ้น เอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตา เช็ดตัว ก็ไม่มีวี่แววว่าจะคลาย พี่เป็นห่วงกังวลมาก พ่อทองคำนั่งเก้าอี้ตัวเล็กเตี้ยเรียพื้นดิน ที่หน้าบ้าน ลูกหมาน่ารักสี่ตัว ที่พ่อทองคำรัก เจ้าลูกหมาน้อยทั้งสี่ก็วนเวียนอยู่ไม่ห่าง ไม่รู้ว่าเป็นห่วง หรืออย่างไร พี่เห็นพ่อทองคำนั่งทุรนทุรายกระสับกระส่าย พี่ก็นึกถึงคำสอนของทผู้เฒ่า แล้วก็รวบรวมพลัง ด้วยการยกมือ ขอพลังจากพระพุทธคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ถึงฟ้าดินได้โปรดเมตตาถึงบิดาของข้าพเจ้า ให้ได้พ้นจากทุกขเวทนาด้วยเถิดเจ้าข้า แล้วก็เปล่งพลังเสียงดังวากพร้อมๆเอาสองฝ่ามือส่งพลังไปที่แผ่นหลังของพ่อทองคำดังฮึบ เท่านั้นพ่อทองคำก็อาเจียนพวยพุ่งออกไป พี่ก็ทำพลังอีกหลายครั้ง ทำครั้งแรกๆ ลูกหมาสี่ตัวตกใจ เห่ากันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กวิ่งห่างจากตัวพ่อทองคำ ทำโคนหางกระดกโกง ปลายหางตก ตนกตกกลัว แต่พอเห็นอาหารใหม่ของพ่อทองคำพุ่งออกมา ก็วิ่งกลูกันเข้ามาทำความสะอาดกันยกใหญ่ อาหารที่รสชาติแปลก ทั้งฉุนทั้งอร่อย คงเป็นอย่างนั้น เพราะพ่อทองคำปล่อยพุ่งออกมาเท่าไหร่ ก็เกลี้ยง พื้นดินสะอาด พ่อทองคำก็คงกินอาหารไว้มาก พลังของพี่ก็ดันออกมา น่าจะหมดไส้หมดพุง พ่อทองคำมีอาการดีขึ้น แต่ลูกหมาน้อย นอนท้องป่องเป่งที่สุด ลุกขึ้นก็โซเซล้มแผลล้มแผล นอนท้องเป่งกันทั้งสี่ตัวเลย คงจะเมาไปตามๆกัน พ่อทองคำก็ลุกขึ้นเข้าบ้าน ดื่มน้ำอุ่นๆแล้วเข้านอน เช้าก็ตื่นไปขุดดินถากหญ้า ได้ตามปกติ ตั้งแต่นั้นพ่อทองคำก็ไม่กินเหล้าอีกเลย ครั้งนั้นแหละที่ทำให้พี่มีพลังมาจากความมุ่งมั่นอย่างมหาศาล ด้วยเพราะความรัก ความห่วงใย กังวล กลัว ความกตัญญูที่มีต่อพ่อทองคำ ไอ้ชงโคตั้งใจฟังพี่บุญทิ้งเล่า ไอ้ชงโคน้ำตาไหล พูดว่า กว่าพี่จะมีพลังก็ยากมากเลยนะ จะมีใครทำได้สักกี่คน พี่บุญทิ้งตอบอย่างไว ก็ทอผู้เฒ่าคนหนึ่งไง ไอ้ชงโค ใช่ ทอผู้เฒ่าจริงๆด้วย ทอผู้เฒ่าไอแคลกแคลกโครกโครกโครกอยู่ในกระท่อม เมื่อได้ยินมีคนกล่าวถึงตน พี่บุญทิ้ง วันนี้อากาศเย็นมาก คืนนี้คงจะหนาวจัดเป็นแน่ เดี๋ยวพี่ไปดูแลอาหารและยาให้ทอผู้เฒ่าก่อนนะ ได้เวลาแล้ว ไอ้ชงโค งั้นชงโคไหว้ลาพี่บุญทิ้งกลับก่อนนะ ชงโครบกวนพี่บุญทิ้งมานานแล้ว ชงโคขอบคุณพี่บุญทิ้งมากๆ ที่ช่วยให้ชงโคหายปวด และช่วยเล่าให้ชงโคได้ตาสว่าง ว่าพลังมีจริง อำนาจที่เกิดมาจากความดีและการฝึกฝน ชงโคจะฝึกตน ให้เป็นคนดี มีน้ำใจให้มากที่สุด เผื่อวันหน้าจะได้มีพลังเหมือนพี่บุญทิ้ง แล้วก็ลงบันไดไป บุญทิ้งชงยาต้นไข้สมอไทยอย่างละ1ช้อนชา ให้ทอผู้เฒ่ารับทานก่อนอาหาร ทานยาทานข้าว แล้วก็ต้องเอาผ้ามาห่มพันตัวไว้ เพราะอากาศหนาวเย็น บุญทิ้งไปหาเสื้อผ้าของทอผู้เฒ่า เพื่อจะให้ทอผู้เฒ่าใส่เพิ่ม หาไม่มี แต่มีกล่องพัสดุจากไอ้เสือน้อยกับเพื่อน ถึงทอผู้เฒ่า ชุดกันหนาว บุญทิ้งเลยถือวิสาสะแกะกล่องพัสดุนั้น เป็นชุดสมัยใหม่ ทอผู้เฒ่าจะใส่ไหมเนี่ย คิดในใจ ยังไงก็ต้องใส่ เพราะเพลานี้ยังเย็นขนาดนี้ คืนนี้ต้องหนาวแน่ๆ แล้วเอาชุดมาให้ทอผู้เฒ่าดู ทอผู้เฒ่าถาม นั่นอะไรบุญทิ้ง บุญทิ้ง ชุดกันหนาวที่ไอ้เสือน้อยกับเพื่อนซื้อมาให้ทอผู้เฒ่า เอาไว้ใส่ข้างใน กันหนาวได้ดีจ้ะ ทอผู้เฒ่ายิ้ม ไม่ว่าอะไร ขอบใจทั้งสองคนช่างมีน้ำใจนัก บุญทิ้ง เดี๋ยวบ่ายๆบุญทิ้งจะไปต้มน้ำให้ทอผู้เฒ่าเช็ดตัว และค่อยใส่ชุดนี้ไว้ข้างใน แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าของทอผู้เฒ่าไว้ข้างนอก ทอผู้เฒ่า ต้องขอบใจไอ้เสือน้อยกับเพื่อนที่อุตส่าห์นึกถึงทอผู้เฒ่า ไอ้เสือน้อยลูกปุยเมฆ ปุยเมฆลูกสาวทองคำกับน้ำหวาน ปุยเมฆเขามีลูกสองคน บุญทิ้ง ใช่จ้ะทอผู้เฒ่า จำไอ้งูเลื้อยได้ใช่ไหม ที่ตอนเล็กๆไม่สบายทอผู้เฒ่าอยู่บนเขา แล้วต้องให้ไอ้ฟงมีศักดิ์เป็นผู้พี่ผู้น้องกัน แบกไอ้งูเลื้อยใส่หลัง ปีนขึ้นเขาไปหาทอผู้เฒ่า บุญทิ้งไม่เห็นทอผู้เฒ่าทำอะไร ก็แค่กอดไอ้งูเลื้อย ให้กำลังใจ แล้วก็เอาฝ่ามือเดาะกล่องดวงใจให้สองสามที ไอ้งูเลื้อยก็เดินลงเขามาเองได้ ไม่ต้องแบกเลย เป็นที่น่าแปลกในสายตาของพ่อกับแม่ เพราะตอนแรกเดินไม่ไหว จึงต้องให้ไอ้ฟงแบกขึ้นหลัง ทอผู้เฒ่ายิ้ม หึหึ แห้งๆ ด้วยยังมีไข้ นึกถึงไอ้ปิงพี่ไอ้ฟง สองพี่น้องนักแบกผู้มีน้ำใจ คอยแบกทอผู้เฒ่าขึ้นเขาลงเขาเป็นประจำ และปุยเมฆก็เคยแบกทอผู้เฒ่าเหมือนกัน ครั้งหนึ่ง เราเอาเผือกมันที่ชาวบ้านคัดหัวที่ไม่สวยทิ้งแล้ว แต่มีมากมายก่ายกอง เกะกะเกรงจะเน่าเสีย ทอผู้เฒ่าไปเห็นก็บอกว่า อย่างนี้เราขนเอาไปให้หมูป่ากิน จะได้ลดการขุดกินพืชไร่ของชาวบ้าน พอทอผู้เฒ่าพูดกับชาวบ้านดังนั้น ปุยเมฆเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย เขาก็ช่วยขนเผือกมันใส่รถเข็นเหล็กที่ชาวบ้านมีไว้ทุ่นแรงหาบ ทอผู้เฒ่าเป็นคนออกหัวคิด ก็เข็นนำชาวบ้านเอาไปเทให้หมูป่า ที่ชายเขาโน้นกิน ระหว่างเทเผือกมันอยู่นั้น เจ้ารถเข็นเหล็กที่ใส่เผือกมันนั้น มีเงี้ยงแหลมเด ทอผู้เฒ่าไม่ทันระวัง เกี่ยวเอาตาตุ่มนอกของทอผู้เฒ่า หนังขาดยาวลึกถึงกระดูกตาตุ่มเลย เพราะตรงนั้นไม่มีเนื้อ มีแต่หนัง เลือดไหลออกมา ทอผู้เฒ่าให้ปุยเมฆไปหาเก็บใบเสือหมอบ หรือใบสาบเสือ ที่มีสรรพคุณห้ามเลือดได้เป็นอย่างดีมาให้ แล้วปุยเมฆก็เอายาไข้พิษในย่ามของทอผู้เฒ่าละลายน้ำในกระบอก เอาน้ำยาไข้พิษล้างแผลก่อน เพราะเหล็กมีสนิม ล้างแผลด้วยน้ำยาไข้พิษเสร็จแล้ว เลือดยังไหลอยู่ ก็เอาใบเสือหมอบหรือใบสาบเสือ ที่ปุยเมฆไปเลือกเก็บแต่ใบที่สะอาดที่สุดมาขยำให้ละเอียดผสมใส่รวมกับยาไข้พิษ โปะที่แผล แล้วปุยเมฆเขาก็ฉีกชายผ้านุ่งของเขา ผูกพันยาติดไว้กับแผล พันผ้าไว้รอบข้อเท้าเลย แล้วพอทอผู้เฒ่าจะเดินกลับ ปุยเมฆเขาก็ไม่ยอม เขาขอแบกทอผู้เฒ่าใส่หลังกลับมาถึงกระท่อมเลย ปุยเมฆเขาตัวเล็กเตี้ย เพราะความมีน้ำใจและความห่วงใยที่เขามีต่อทอผู้เฒ่าทำให้เขามีพลังแข็งแรง แบกทอผู้เฒ่าที่มีขายาวลากลาระพื้นดินหินผากอหญ้ามาเรื่อย เขาก็ไม่ยอมหยุด ทอผู้เฒ่าต้องคอยงอเข่ายกเท้าไว้ตลอดทาง นี่แหละ นักแบกตัวยงอีกคนหนึ่ง ทั้งใจกล้า ขี้ขลาด ขี้กลัว ขี้ห่วง ขี้กังวล นี่แหละคือคุณสมบัติแห่งความไม่ประมาทของเขาละ ทอผู้เฒ่าจำไอ้งูเลื้อยลูกคนเล็กของเขาได้ บุญทิ้ง แต่ทอผู้เฒ่า เดี๋ยวนี้ไอ้งูเลื้อยมันบินได้แล้วนะจ๊ะ ทอผู้เฒ่า ไอ้งูเลื้อยบินได้ และฟังบุญทิ้งเล่าต่อไป